ใหญ่นึงเรากินบ่หมดแล้ว
พี่น้องมารอตลาดยามแลงห้องกระดันเด้อจ้ามาซื้อปลาใหญ่ค่ะ ปลาตะเพียนตัวใหญ่เด้อจ้า ตัวละกิโลกว่าค่ะ โลหนึ่งขีดเด้อค่ะตัวนี้ ตัวนี้เก้าขีดค่ะ โลจักบาทก็ เจ็ดสิบค่ะ เจ็ดสิบนะคะอันนี้ตัวละครึ่งโลค่ะ
หมูปลามาเจอ
ครึ่งโลนะคะ
วันใหญ่อันแดน
คุณนะ ผักบุ้งกับมีเด้อค่ะงามๆ มาค่ะพี่น้องมารอตลาดจ้ามือแหลง ห้องกระดันเด้อจ้า
กูบอกเบิร์ดมาเดียวหนึ่ง
เผือกค่ะ กระบอกค่ะ ผักงาม
เรียน เอาเสื้อ เสื้อเนี่ย
<laughs>
ไม่ดีกองแล้ว กองแล้ว
ขนมเทียนค่ะกองละสิบบาทนะคะ
บาท
อาหารถุงเป็นเพียง
ก้อยปลาซิวกับอัน อันนั้น มักม่วงยศมักม่วงหยอดอันนะ สิบบาท
มะม่วงกรวน
ตัวนี้มันเรือ
ก้อยปลาซิวค่ะ ไข่เป็ดไข่ไก่ ห้าสิบบาท ไข่เป็ด ต้นหอมห้า
ห้าบาทจ้า
ผัก
คะน้าสิบบาทมะกะบกกะสิบบาท โอ้ยปลามาเตียนโมเมนของดอง
ขนมต่างๆห่อหมก
บ่มีแล้ว
ผักแค่สิบบาทค่ะ
อ่านมาคันถามมื้อนั้นเพิ่นว่ามี
มันยังไว้โพงงานนั้นมึงวัน
ไข่เป็ดค่ะห้าสิบบาทคนละเจ้าส้มผักเสียนค่ะพี่น้องผักเสียนดอง ต้นหอม
บ่มาแล้วเนาะเป็นบุญให้เนาะ
ห้าบาท ต้นหอมผักชีห้าบาทค่ะ กระถินแกะค่ะสิบบาท
สวยๆแกะวันนี้แกะวันนี้สวยๆ
ขี้ขมค่ะ
อ่อนๆ
หูเสือค่ะ
แกะอ่อนมันโหเสือเลยดิพี่ฮะ
มาซื้อมาซื้อ
พริกข้าวคั่วด้วยค่ะห้าบาทค่ะพริกพริกป่น ข้าวคั่วค่ะห้าบาท
ตายไปแล้ว
ปลาช่อน ชำแหละแล้วห้าสิบบาท
ห้าสิบจ้า
ปลาขาวห้าสิบบาท หัวบัว ไข่เป็ดหัวบัวห้าสิบ
จ้าอันนี้ห้าบาท
ผักชีผักชีห้าบาทค่ะ เพิ่นบอกออกจากถุงค่ะเพิ่นจะมันเหี่ยว
อันนี้ก็กล่องละห้าสิบค่ะ
ห้าสิบค่ะ
มาใหม่ๆ
ห้าสิบบาท